แมนยูติดในส่วนของค่าตัวครับมีการเปิดเผยว่านิวคาสเซิลเต็งหนึ่งสอยในตัวเบนจามินเซสโก้นะครับรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าตอนนี้บอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งนะในการแย่งตัวเบนจามินเซสโก้กองหน้าของเอเบไลซิก แมนยูเนี่ยก็อยากจะได้ตัวเซสโก้เหมือนกันแต่เชื่อว่าถ้าหากเงินมาจ่ายค่าตัวไม่ได้เนี่ยก็มีลุ้นคว้าตัวเขาไปร่วมทีมยากเหมือนกันนะครับ ตามรายงานของ The Telegraph ครับบอกว่าเซสโก้มีแนวโน้มสูงที่ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยนิวคาสเซิลครับน่าจะได้เงินก้อนโตมาเสริมทัพถ้าหากว่าอเล็กซานเดอร์อิซักย้ายออกจากทีมท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูลหงแดงโดยเชื่อว่านิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ในส่วนของอิซักนะครับ ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลอยากได้อูโก้เอกิติเก้แต่สุดท้ายครับเอกิติเก้ก็ย้ายไปลิเวอร์พูลนั่นทำให้เบนจามินเซสโก้ซึ่งอยู่ที่ค่าตัวประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ขึ้นมาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการแทนที่ของอิซัก ด้านแมนยูเองนะครับก็ยังอยากได้เซสโก้เพื่อเติมเกมแนวรุกแต่เพิ่งคว้าตัวมาเตอุสคุนยาแล้วก็ไบรอันเอมบรูโมมาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ก็ใช้เงินไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์นะสองคนนั้นจนงบเนี่ยเริ่มร่อยหรอแล้วก็ตามนะครับแมนยู แม้ว่าจะมี ยู ซี แอล หรือว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้เล่นกับนิวคาสเซิลในซีซั่นนี้แต่แมนยูครับยังคงมั่นใจว่าถ้าพร้อมเดินหน้าเต็มตัวเซสโก้อาจจะเลือกย้ายมาที่แมนยูจากการเปิดเผยของ อี เอส พี เอ็น ปัญหาคือแมนยูเนี่ยมองว่าค่าตัวของเซสโก้ตอนนี้ยังแพงเกินไปและอาจจะต้องขายนักเตะบางรายเพื่อระดมทุนแต่จนถึงตอนนี้มีแค่มาคัสแรดฟอร์ดเท่านั้นที่ย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาแบบยืมตัวซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ได้เงินค่าตัวเข้ามาแค่ประหยัดค่าเหนื่อยเท่านั้นเองนะครับ อีกเหตุผลที่แมนยูอาจจะยังไม่ลุยคว้าเซสโก้อย่างจริงจังก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังสนใจในตัวโอลี่วัตกินหัวหอกของแอสตันวิลล่าอยู่และกำลังชั่งใจว่าจะเลือกใครดีในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับ ก็รอดูแล้วกันนะสำหรับสถานการณ์ของ เซสโก้เองครับเผลอๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปที่นิวคาสเซิลมากกว่าด้วยถ้าเงินถึง ไปต่อกันที่นิกโป๊ปกันหน่อยครับแมนยูสบโอกาสสนใจนิกโป๊ปอีกคนหนึ่งแย่งตำแหน่งโอนาน่า รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแสดงความสนใจอยากได้ตัวนิกโป๊ปในทวารของนิวคาสเซิลเอาเข้ามาแข่งขันแย่งตำแหน่งกับอันเดรโอนาน่าเดอะตุงมือหนึ่งคนปัจจุบันของทีม แม้โอนาน่าเนี่ยเคยถูกให้ยกให้เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกตอนอยู่กับอินเตอร์มิลานแต่ผลงานของเขากับแมนยูกลับไม่เป็นไปตามความคาดหมายเลย เขาพลาดจากจังหวะสำคัญสำคัญจนทำให้ทีมเนี่ยต้องเป็นฝ่ายแพ้ภายหลังเยอะแยะมากมายสำหรับโอนาน่า ตอนนี้ครับโอนาน่าเนี่ยยังมาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอีกนะจะไม่ยังไม่ได้ลงเฝ้าเสาให้กับทีมในช่วงทัวร์ปรีซีซั่น แม้จะเดินทางไปกับทีมที่อเมริกาก็ตาม แล้วรายงานจากทอล์กสปอร์ตครับบอกว่าพอข่าวว่าโอนาน่าบาดเจ็บหลุดออกมาเนี่ยแมนยูก็มีข่าวกับผู้รักษาประตูมากหน้าหลายตาทันที โดยรายล่าสุดที่ถูกพูดถึงก็คือนิกโป๊ปนะครับซึ่งลงเฝ้าเสาให้กับนิวคาสเซิลไปแล้วเกือบหนึ่งร้อยนัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบอร์ลี่ด้วยค่าตัวแค่สิบล้านปอนด์ แม้ฤดูกาลก่อนนิกโป๊ปเนี่ยจะเจ็บยาวไปเกือบ สี่ เดือน แต่การที่นิวคาสเซิลสามารถปิดดีลอารอนแรมเดลเนี่ยก็ยิ่งทำให้เกิดกระแสว่ามือกาววัย สามสิบสาม ปีอย่างนิกโป๊ปอาจต้องย้ายทีมเพราะสัญญาของเขาก็เหลืออีกแค่ปีเดียว ก่อนหน้านี้ลีดส์ยูไนเต็ดเคยสนใจนิกโป๊ปเหมือนกันแต่สุดท้ายนิวคาสเซิลไม่ยอมปล่อยและลีดส์เนี่ยก็ไปคว้าตัวลูคัสเปรี่จากโอลิมปิกลียงมาแทน ในฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยแม้บรรลุตกลงกับเซาท์แฮมป์ตันดึงตัวแรมเดลมาเสริมทีมแต่สกายสปอร์ตครับยืนยันนะว่านิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่มีแผนจะขายนิกโป๊ปเพราะว่ากุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวเองต้องการให้ทั้งสองคนแข่งขันกันไม่ใช่ดึงมาแทนที่กันนะครับ ส่วนฝั่งของแมนยูครับระหว่างที่โอนาน่ายังไม่พร้อมเนี่ยบายินดีก็ได้ลงเฝ้าเสาในช่วงปรีซีซั่นแต่ก็มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายออกเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้แมนยูนะครับยังมีข่าวกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสในประตูแชมป์โลกของแอสตันวิลล่าแต่วิลล่าเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งทางแมนยูเองยังไม่อยากจะจ่ายแพงขนาดนั้นในตอนนี้นะโอ้ยสถานการณ์ ก็ถือว่ารอดูอีกคนหนึ่งนะครับ ไปที่นายประตูอีกคนครับแมนซิตี้ไฟเขียวให้สเตฟานออร์เตกาย้ายทีมได้หลังเซ็นเจมส์ทรัฟฟอร์ดเข้ามาแล้วครับ แมนซิตี้นะครับตัดสินใจเปิดทางให้สเตฟานออร์เตกาย้ายออกจากทีมได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับหลังจากแมนซิตี้เนี่ยจัดการดึงเจมส์ทรัฟฟอร์ดกลับมาจากเบอร์ลี่อย่างเป็นทางการ แมนซิตี้ครับยืนยันอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาใช้ออปชั่นซื้อกลับในสัญญาของทรัฟฟอร์ดเรียบร้อย ได้เซ็นสัญญากับนายทวารวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจนถึงปี สองพันสามสิบ ซึ่งจะทำให้ทรัฟฟอร์ดเนี่ยเข้ามาแข่งขันแย่งตำแหน่งกับเอเดซอน แล้วโรมาโน่ครับก็รายงานบอกว่าแมนซิตี้ได้แจ้งกับโอเตกาเรียบร้อยนะแจ้งโดยตรงเลยว่าเขาสามารถมองหาทีมใหม่ได้เลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ในด่านวัย สามสิบสอง ปีอย่างโอเตกานะครับย้ายมาจากอาร์เมเนียบิเลเฟลในปี สองพันยี่สิบสอง และยังมีสัญญากับแมนซิตี้ถึงปี สองพันยี่สิบหก แม้จะทำผลงานได้ดีน่าประทับใจเวลามีโอกาสลงสนามแต่การมาของทรัฟฟอร์ดก็ทำให้โอกาสของเขาน้อยลงอย่างชัดเจน สื่ออังกฤษนะครับก็รายงานว่าตอนนี้มีอย่างน้อย สาม ทีมในพรีเมียร์ลีกที่จับตามองออเตกาอย่างใกล้ชิดขณะที่เฟเนบาเช่ทีมยักษ์ใหญ่จากตุรกีก็ตกเป็นข่าวให้ความสนใจอย่างจริงจัง รอดูแล้วกันครับแต่แมนซิตี้เปิดทางให้เขาสามารถย้ายทีมได้เลยนะสำหรับสเตฟานออเตกานะครับ รอดูว่าจะไปทีมไหนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับเพราะว่า ได้ในประตูมือดีมาละได้เด็กหนุ่มไฟแรงนะสำหรับแมนซิตี้ในการเอาตัวเจมส์ทรัฟฟอร์ด ส่วน โอเตกาก็ต้องมองหาทีมใหม่นะครับ โทมัสมูลเลอร์ครับเรียบร้อยครับ Here we go ตะลุย เอ็ม แอล เอส ตกลงสัญญากับ Vancouver Whitecaps นะครับ Vancouver Whitecaps กับ เอฟ ซี Cincinnati บรรลุตกลงเรื่องการเทรดสิทธิ์นะครับการค้นพบตัวนักเตะ นะครับของทางโทมัสมูลเลอร์เรียบร้อยแล้วโดย Cincinnati จะได้รับเงินจาก Vancouver Whitecaps สูงสุดถึง สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐในรูปแบบเงินจัดสรรทั่วไปหรือว่า จี เอ เอ็ม ข้อตกลงนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้ Vancouver Whitecaps นะครับเข้าใกล้ในการคว้าตัวโทมัสมูลเลอร์มาร่วมทีมมากขึ้น โดยแผนคือจะเซ็นสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า แบบไม่ใช้โควต้านักเตะระดับ Designated นะครับ Player ดี พี แต่จะเปลี่ยนเป็นสัญญา ดี พี ในปี สองพันยี่สิบหก ก่อนหน้านี้เดลันติครับรายงานว่า Vancouver Whitecaps กำลังเจรจากับมุลเลอร์โดยติดเพียงแค่เคลียร์เรื่องสิทธิ์การเจรจาใน เอ็ม แอล เอส ที่อยู่กับ Cincinnati สำหรับทางด้านของ Discovery Rights นะครับใน เอ็ม แอล เอส คือกฎที่แต่ละทีมเนี่ยสามารถจองสิทธิ์ในการเจรจากับนักเตะคนนั้นได้ก่อนใคร และ Cincinnati ก็เคยเจรจากับมุลเลอร์มาก่อน หลังเอเย่นติดต่อมาช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยราคาสิทธิ์อยู่ในระดับใกล้เคียงกับดีลของมาโก้ร้อยที่ชาร์ลอตเคยขายสิทธิ์ให้กับ แอล เอ Galaxy ที่ราคา สี่แสน ดอลลาร์เหมือนกัน เจฟเบอร์ดิงนะครับ ซี อี โอ ร่วมของ Cincinnati เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนมิถุนายนบอกว่า เรายื่นข้อเสนอที่ดีให้มูลเลอร์แล้ว และพูดคุยกับเอเย่นของเขาหลายครั้ง สุดท้ายเขามีทางเลือกมากมาย และเราก็เคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของเขานี่แหละคือโลกฟุตบอล มูลเลอร์นะครับอำลาไบเยิร์นมิวนิกหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาอยู่มาตลอดอาชีพ สิบเจ็ด ปี โดยผ่านการลงสนาม เจ็ดร้อยห้าสิบหก นัด ยิง สองร้อยห้าสิบ ประตู คว้าแชมป์บุนเดสลีกา สิบสาม สมัย รวม สิบเอ็ด สมัยติดต่อกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สอง สมัยในปี สองพันสิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบ แม้บทบาทจะลดลงในฤดูกาลสุดท้ายแต่มูลเลอร์ก็ยังลงสนามถึง สี่สิบเก้า เกม ยิง แปด จ่าย แปด หลังจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้ลงเล่นน้อยเจ้าตัวก็ตัดสินใจอำลาจากทีมชาติเยอรมนี โดยเขาติดทีมธง เอ่อ ติดทีมธงอ่ะ ติดทีมชาติเยอรมนีมาถึง เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นัดนะ ยิง สี่สิบห้า ประตูได้แชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ จบที่ Vancouver Whitecaps นะ สำหรับโทมัส มุลเลอร์นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ เอ่อ ยู เอส สามหกห้า ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ กรกฎาล่าแต้มลุ้นครับ มาชอบฮัน ส่งบิน สามร้อย ลุ้นกว่า สาม เท่า มูลค่า หนึ่งพัน บาท สี่สิบ รางวัล ส่งบิน ห้าร้อย ลุ้นกว่า สิบ เท่า มูลค่า ห้าพัน บาท มากกว่า ยี่สิบ รางวัล กิจกรรมจนกว่าจะหมดเดือนกรกฎาคม ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ไปที่ แอท ยู เอส สามหกห้า ได้เลยนะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับทุกท่านทุกคน ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับ อัปเดตให้ฟังแบบยาวๆกันเลยทีเดียว